ไม่ว่าจะฤดูกาลไหน จังหวัดเลยก็ยังเป็นที่ที่น่ามาพักผ่อนอยู่ดี มาเริ่มกันที่ Welcome Drink ของที่นี่กันเลย เตรียมหั่นมะนาวแล้วก็ผ่าอ้อยเป็นซีกแบบนี้ แล้วก็ยัดเข้าไปในเครื่องคั้น เทใส่น้ำแข็งเกล็ดเย็นๆ อ้อยมะนาวหอมหวานเย็นชื่นใจ กินฟรีตลอดทั้งทริปนะครับ แต่ว่าเราจะต้องทำเอง เพราะที่นี่ไม่ใช่ที่พักธรรมดา แต่เป็นการเรียนรู้วิถีชุมชนไปด้วย มีปราสาทฟางและบ้านเป็นหลังๆ ให้พักผ่อนหย่อนใจ ใครหิวก็หุงหาอาหารตกกุ้งตกปลาละแวกนี้ได้หมดเลย วันนี้เราทำขนมจีนที่เป็นสีชมพูจากดอกไม้ งมกุ้งหอยปูปลานะครับ ที่ได้ข่าวว่านักท่องเที่ยวชุดก่อนเนี่ยได้ตัวเท่าแขนเลย สำหรับใครที่จับอะไรไม่ได้เหมือนผมเนี่ย ช่วงพระอาทิตย์ตกดินก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือไปหาปูหากบในทุ่งนา เสร็จแล้วเราก็เอาวัตถุดิบที่เราจับได้ในท้องทุ่งนะครับมาประกอบอาหาร แต่เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะที่นี่มีทั้งพ่อครัวแม่ครัวและพนักงานคอยต้อนรับอย่างดีเลย สนุกผ่อนคลายหลับเต็มตื่น พอเช้ามาก็จะเจอวิวแบบนี้เลยครับ